ศูนย์วิจัยแบคทีเรียและไวรัสมหาชัย สมาคมนวัตกรรมการแพทย์ผสมผสานประเทศไทยนะคะได้จัดการบรรยายในหัวข้อมะเร็งเป็นแล้วเป็นอย่างไร ที่วัดคมบาง อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์วิจัยแบคทีเรียและไวรัสมหาชัย สมาคมนวัตกรรมการแพทย์ผสมผสานประเทศไทย ได้จัดการบรรยายในหัวข้อ มะเร็งเป็นแล้วเป็นอย่างไร โดยมีดรยอดยิ่งเทพธรานนท์ ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยแบคทีเรียและไวรัสมหาชัย เป็นวิทยากรในการบรรยาย ซึ่งในการบรรยาย ดรยอดยิ่งได้กล่าวถึงเรื่องของการรับประทานอาหาร ว่าควรกินอะไรหรือไม่ควรกินอะไรอย่างตรงไปตรงมา และเป็นวิทยาศาสตร์ซึ่งพิสูจน์ได้เสมอ ซึ่งดรยอดยิ่งกล่าวว่า เมื่อกล่าวถึงอาหารก็คงไม่พ้นเรื่องอาหารห้าหมู่ที่จำเป็นต่อชีวิต ซึ่งก็คือโปรตีน แป้ง น้ำตาล ไขมัน พืชผักและผลไม้และเกลือแร่ ซึ่งอาหารต่างๆเหล่านี้เป็นหลักสำคัญที่จะช่วยในด้านของภูมิคุ้มกัน และการรักษา ในการรักษาอาการแทรกซ้อนทั้งหลายที่เกิดขึ้น ในการรักษาจะต้องรักษาตามอาการของผู้ป่วย มีการดูแลสุขภาพหลังการรักษาอย่างต่อเนื่อง หากมีการดูแลที่ดีก็จะอยู่ได้นาน หากดูแลไม่ดีก็อาจจะมีอาการอื่นแทรกซ้อนได้ง่าย เรื่องอาหารจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่จะช่วยทำให้การรักษามีคุณภาพมากขึ้น และเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยมะเร็งให้ดีขึ้น โดยการจัดการบรรยายในครั้งนี้ ก็เพื่อให้ความรู้กับผู้เข้ารับฟัง เพื่อนำไปปฏิบัติ เป็นแนวทางในการรักษา หรือเป็นแนวทางในการป้องกัน ก่อนที่โรคต่างๆจะเกิดขึ้นกับร่างกายของเรา โดยตระหนักถึงการดำเนินชีวิต และการใช้ชีวิตประจำวันเป็นหลักเริ่มต้นค่ะ